สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องนักอ่านการ์ตูนผู้หวานแหววกันอีกแล้ว และในวันนี้เราจะมาพบกับการ์ตูนที่พระเอกนางเอกค่อนข้างแสบสันนะคะ ในเรื่องถึงร้ายก็รักนะนายเกเรค่ะ มาชมกันเลย ณ ทางเดินของโรงเรียนนะคะ วันนี้เรียนทำขนมมาสนุกจัง คุกกี้ที่ทำเป็นยังไงบ้างนะ ทุกคนฉันจะเอาขนมไปให้ประธานนักเรียนแล้วสารภาพรักกับเขา ฮะ มาโรกะ จะไปตอนนี้เลยเหรอ ประธานนักเรียนต้องรักมาโรกะด้วยแน่ พยายามเข้านะ รองประธานนักเรียน พวกเธออย่าพูดอย่างนั้นสิ ถ้าฉันถูกปฏิเสธมาคงจะเศร้าแน่ๆ ไปก่อนนะ ยายนั่นน่ะ เรียนเก่งนะ แต่ซุ่มซ่าม ปล่อยไปเองแบบนี้จะไหวหรอ เคลง อ่ะ อย่าเพิ่งไปตอนนี้ พวกฮายาเสะชิซุกะกำลังอาละวาดแถวทางเดิน กระจกแตก ชิซุกะนายตีแรงไปแล้วนะ ฮายาเสะชิซุกะ นายอีกแล้วเหรอ อะ ประธานนักเรียน นายไปที่ห้องพักครูเลย เรื่องอะไรล่ะ ประธานนักเรียนไปแทนได้ไหม เพื่อนักเรียนที่น่ารักคนนี้ ทำไมฉันต้องไปแทนนายด้วย เสียงเขาโวยวายอะไรกัน อะ นั่นท่านประธานเดินมาทางนี้แล้ว ทำยังไงดี ฉันตื่นเต้นมากเลย โทโอโนะมารุกะ อายุ 17 ปี แอบรักเขามานานแล้ว เป็นแฟนฉันนะคะ รับคุกกี้ไว้ด้วยค่ะ ฉันทำคุกกี้มาให้ เอาไงดี ฉันจะสารภาพรักดีไหม แต่ยังไงก็ วันนี้ล่ะ วันนี้ต้องบอกความในใจให้ได้ รับฉันไว้ด้วยนะคะ ฮะ อะไรกันเนี่ย คนที่อยู่ตรงหน้าเป็นหนุ่มผมทอง โทโนะ ประธานนักเรียน นี่ฉันบอกรักผิดคน แถมยังใช้คำพูดผิดด้วย แล้วเหมือนนายฮายาเสะชิซุกะเด็กเกเรที่สุดในโรงเรียน น่ากลัวมาก ยายบ้อง บอกรักอะไรเนี่ย ฉันขอตัวก่อนนะ เดี๋ยว เธอนี่มันตลกมากเลยนะ ฉันกำลังเซ็งๆอยู่ ขอรับเธอไว้จนกว่าจะเบื่อก็ได้ ฝากตัวด้วยนะรองประธานนักเรียน และด้วยเหตุผลนี้ นี่ โทโดกะ ทำข้าวกล่องมาหรอ จ้ะ อยู่นี่จ้ะ ฉันโทโอโนะมาโดกะ กลายมาเป็นแฟนของชิซุกะคุงไปแล้ว